นะครับกำลังเตรียมจัดของนะครับส่งให้ลูกค้านะครับ ทั้งห้าบ้านเลย นะครับต้องขอบคุณหลายๆเด้อครับที่ลูกค้าสั่งทางออนไลน์มานะครับอันนี้มาต่างจังหวัดกะ ถือว่านับนะครับบ้านที่หนึ่งนะครับเป็นสั่งโฟที่เนาะ โฟทีหนึ่งซองอันนี้เฮ็ดอ้อยอยู่หาไรนะครับเพิ่นอยากเอาไปลองเบิ่งนะครับหนึ่งซองก็หกร้อยบาทก็ฉีดได้ สิบห้าถึงยี่สิบ ไร่นะครับหาไร่ก็พอดีเลยนะครับฉีดจนอ้อยไง นะครับต่อมาบ้านที่สองเนาะเพิ่นเฮ็ดอ้อยอยู่สิบไร่นะครับผมก็เลยแนะนำฉีดจากสามซองพอดีนะครับก็หกสิบไร่ เพราะฉะนั้นแล้วลูกค้าก็ฉีดได้อยู่ประมาณสักหกรอบนะครับซองหนึ่งไม่ได้สองรอบนะครับ อันนี้สิบไร่ชุดสิบไร่ชุดคุ้มนะครับ หนึ่งพันห้าร้อย บาทก็ ส่งฟรีคือเขาเก็บเงินปลายทางนะพี่น้อง ต่อมากับมันสำปะหลัง ตัวนี้นะครับ ลูกค้าอยากได้บูสเตอร์ไปด้วยนะครับเป็นไข่โตซานนะครับสั่งแป้งสั่งน้ำตาลนะครับร่วมกับ โฟร์ทรี ตัวนี้ ปกติแล้ว หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบ บาทแต่ว่าเป็นโปรโมชั่นพิเศษกะ หนึ่งพันสองร้อย บาทครับ บ้านที่สามแล้วเนาะ บ้านที่สี่ครับกะเซตนี่เซต หนึ่งพันสองร้อย บาทนะครับเอาไปฉีด ในเรื่องของอ้อยนะครับกะสิเตรียมส่งให้คือกันนะครับ อันนี้ก็เช่นกันครับ หนึ่งพันสองร้อย บาท ลูกค้าเอาไปฉีดอ้อยคือกันนะครับเคยใส่มาก่อนลูกค้ารายนี้เคยใส่มาก่อนนะครับใส่แล้วติดใจสั่งเพิ่มนะครับ สำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจก็ ทักมาได้เด้อครับเด้อ นะครับโทรมาหาผมได้นะครับเบอร์โทร ศูนย์ แปด เจ็ด เก้า สอง สาม ห้า เจ็ด สี่ หนึ่ง นะครับ ผมก็สิแพ็คไป นะครับก็สิมีหน้ามัด วิธีการใส่ นะครับ สิมีน้ำบัตรเนาะแล้วก็วิธีการใส่ผมจะใส่เข้าไปนำแล้วก็ช้อนด้วยนะครับ อย่าใส่ปริมาณหลายเด้อพี่น้องใส่ตามที่คำแนะนำของผมนะ ในเรื่องของพืชผักสวนครัวนะครับก็ อยู่ที่ เนี่ยครึ่งช้อนหรือหนึ่งช้อนต่อน้ำยี่สิบลิตรนะครับพี่น้อง ส่วนพืชไร่นะครับข้าวมันอ้อยข้าวโพดเนี่ย ก็อยู่ ที่หนึ่งช้อนถึงสองช้อนนะครับต่อน้ำยี่สิบลิตร ถ้าพืชไร่มันจะใส่หลายน้อยหนึ่งนะครับถ้าพืชผักสวนครัวมันจะใส่น้อย นะครับเป็นอินทรีย์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเด้อโฟที่เนี่ยนวัตกรรมจากประเทศอิสราเอลคนเดียวว่ามัน อยู่ไกลๆเด้ครับผมเนี่ย อันนี้นี่ครับแพ็คสามซองผมจะใส่เข้าไปอย่างที่ปั๊บ แต่สิมีซอนเข้าไปนำนะครับที่การใส่พร้อม ปึ๊บ อันนี้บานที่สอง บานที่สามจะเป็นถุงใหญ่นะครับจะเป็นถุงใหญ่ ใส่น้อเนาะถุงแบบนี้เอามานำบ่ละพี่น้องเอ้ย โอ้เอามาเสย บานที่สองบานที่สาม อ่ะนี่ครับ ใส่แบบนี้ให้ไปเลย วิธีการใส่ไปน้ำนะครับ ต่อมานะครับบ้านที่สี่ ตั้งไว้ดีกว่า บลม ใส่ได้ทุกพืชนะครับพี่น้อง ซื้อ ผมบอกเลยว่าซื้อโฟร์ทรีเนี่ย กับบูสเตอร์นะครับชุดเดียวมันสามารถใส่ได้ทุกพืชโดยที่ว่า บ่ต้องว่าสูตรนี้ใส่พืชนั่นพืชนี่แต่ว่ามันจะบอกว่า ปริมาณการใส่เท่านั้นที่ต่างกัน นะครับถ้าในเรื่องของประเภทพืชผมจะแบ่งออกเป็นสามประเภทประเภทที่หนึ่งก็คือในเรื่องของพืชผักสวนครัวเขาจะใส่อยู่ ครึ่งช้อนถึงหนึ่งช้อนต่อน้ำยี่สิบลิตรนะครับประเภทที่สองนะครับ ในพืชไร่นะครับข้าวมันข้าวโพดอ้อยตัวเนี้ยเขาจะใส่อยู่สองช้อนต่อน้ำยี่สิบลิตรนะครับประเภทที่สาม ไม่ยืนต้นนะครับยางพาราปาล์ม อินทผลัมลำไยต่างๆนี่นะครับเขาจะใส่อยู่สองช้อนนะครับต่อน้ำยี่สิบลิตร ใส่ไปเลยนะครับ น้ำบงน้ำบัตร โอ้ยสิลืมสอนตัวนี้ <laughs> อันนี้มื้ออื่นเช้ากะ หาบ้านนะครับ ผมจะส่ง การส่งนะครับผมจะส่งทางแฟลชนะครับ การส่งก็อยู่ประมาณ สองถึงสาม วันส่วนมากที่สองมือหอดบ้านลูกค้านะครับ เอามามื้อนี้เหลืออยู่ซองเดียว นะครับมาสองกล่องเหลืออยู่ซองเดียว เดี๋ยวไปเติมสต็อกใหม่อยู่บาทนะครับ เอาฝากไว้ด้วยนะครับหากผู้ใดสนใจผลิตภัณฑ์โฟร์ทรีนะครับช่วงนี้เฮากะถ้าอ้อย ตัดใหม่นะครับหรืออ้อยปลูกใหม่เฮาก็เอาไปพ่นได้นะครับเพื่ออย่างเพื่อในการสร้างรากนะครับแล้วก็แตกนอกแตกกอดีนะครับที่สำคัญเนี่ยเวลา เฮาพ่นไปแล้วปุ๊บใบเขาใหญ่ขึ้นมามันใบจะใบใหญ่ใบหนานะครับจริงใบอ้อยนะครับตัวนี้นะครับยังไงฝากไว้นะครับข้าวมันอ้อยข้าวโพดต่างๆนะครับพืชทุกอย่างสามารถใส่ผลิตภัณฑ์โฟร์ทรีชุดนี้ได้ชุดเดียวนะครับบ่ต้องแยกบ่ต้องผสมสารจับใบนะครับ